ร้องเป็นใช่ไหมคะร้องเป็นไหมเอ่ย อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงเราต้องเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐานก่อนนะคะเด็กๆจำกันได้ไหมคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆจำกันได้ยืนเลยค่ะ
ยืนตรงนี้แต่ตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะของแทมมารินนะคะ อ่าเด็กๆยืนก่อน ยืนก่อนค่ะพี่มอสน้องฟางออก้าบีลีฟใครอีกอ่ะ คือเลยยืนเลยเดี๋ยวเราจะเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะของนี่แทมมาริน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปร้องเพลงกัน เมื่อพี่แจงเคาะช้าๆเด็กๆต้องเดินยังไงคะ เด็กๆต้องเดินช้าๆนะคะพอพี่แจงเคาะเร็วๆเด็กๆต้องเดินเร็วๆพอพี่แจงส่งสัญญาณหยุดหยุด เด็กๆก็ต้องหยุดนะคะ อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดินไปพร้อมกับพี่แจงเลยนะคะ
เร็วๆขึ้น
ไม่ ปิดลำโพง
ไม่ต้องปิดแต่ต้องร้องด้วยเป็นอย่าง
เหรอ
อ่ายังไม่หยุด มอส อ้าว
<laughs>
เลย
อืม
อ่าเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงอะไรกันแล้วเพลงเล่นกันดีๆนะคะร้องทั้งทำท่าทางตามจินตนาการเด็กๆยืนได้เลยค่ะ เด็กๆ เด็กๆยืน เลยค่ะ เดี๋ยว เราจะร้องเพลงเล่นกันดี ๆพร้อมทั้งให้เด็กๆทำท่าทาง ตบมือให้พี่แจงหน่อย อ่าถ้า พร้อมแล้ว เพลงทำตาม เลยนะ พร้อมแล้วหนึ่งสอง กันดีต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เล่นกันช่วยกันเก็บ
ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เราเล่นด้วยกัน เล่นกันช่วยกันเก็บเอ่ย
เราเล่น เก่งกัน กันเก็บ
ค่ะ
เก่งกันมากเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกนะคะเอาอีกเอาพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะเล่นกันเล่นกัน
กัน ของเล่นเราเล่
ที่เราเป็น
นด้วยกัน
ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่น
เก็บเอ่ย
เราเล่นด้วยกัน
กันเล่น
เล่นกันช่วยกันเก็บเล่นกันเล่นกันดี
กัน ดีดี
เราเป็นเพื่อน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน
สา มัคคี
ของเล่นเราเล่นด้วยกันเราเล่นกันช่วยกันเก็บเออ อ๋อเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเอายังไงดีตบมือเยี่ยมให้ตัวเองดีกว่า หนึ่งสองสามเยี่ยมจริงๆอ่าเราเราเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะเมื่อยมากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรแล้ว
เยี่ยมจริง
คลายกล้ามเนื้อกันเลยดีกว่า เพราะว่าพี่เจงก็หอบเลยหอบ เอาทำยังไงดียื่นแขนออกไปข้างหน้า อ่ายื่นแขนออกไปข้างหน้าเลย แล้วก็นวดนวดนวด นวดเพิ่มพลัง นวดให้พร้อมเพรียงกันลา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  ยังไงต่ออีก สับเหรอสับเอ้าสับสับสับ สับเพิ่มพลัง สับให้พร้อมเพรียงกันลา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 เก่งกัน ทุกคนเลยตบมือ รัวๆให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะ อ่าเด็กๆนั่งได้เลยค่ะ อ่านั่งได้เลยวันนี้เราทำกิจกรรมเช้าวันใหม่เรา ทำอะไร กันคะ เด็กๆ ทำอะไรคะ
ไม่กันดี
กา ประ
โอเค
เภท กันดี โอ้ยใครตอบใครตอบคะพี่นะ น้องเกรซโอ้เอาไปโรยสองนิ้วโป้งเลยค่ะน้องเกรซเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ทุกคนเลยที่เรียนกับพี่แกงเดี๋ยวกิจกรรมเช้าวันใหม่ของพี่แกงจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกิจกรรมอะไรแล้วต่อไปกิจกรรมอะไรแล้วคะ กิจกรรมอะไรแล้วเอ่ย กิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะเอาเด็ก